สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ลุงแมวจะมาอัปเดต build ของตัวละคร Mesa ในสไตล์ของลุงแมวให้ทุกๆคนได้รับชมกัน ซึ่ง build ดังกล่าวนั้นก็มีชื่อว่า แม่สาวปืนไว จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มต้นกันที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการสลับเอาสกิล Nourish ของ Grandel เข้าไปแทนที่สกิล Ballistic Battery เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ buff ชดเชยในเรื่องของค่า Energy ที่มีการใช้ค่อนข้างเปลือง และเพิ่ม damage ธาตุ viral ลงไปในตัวของปืนคู่ Regulators ส่วน Archon Shard เนี่ยลุงแมวเลือกใส่เป็น shard เพิ่ม Cast Speed 1 ก้อน แล้วก็ shard เพิ่มค่า Critical Chance ให้กับอาวุธปืนรองอีก 4 ก้อนนะครับ จะได้ไล่สกิลไวๆ แล้วก็ใช้สกิล Peacemaker ยิงติด cri ได้เกือบตลอดทุกนัด ต่อมาก็จะเป็นวิธีการจัด mod ของ Mesa ซึ่งก็จะมี mod ตามนี้เลยครับ โดย mod ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่การเพิ่มค่า Strength กับ Duration เป็นหลัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสกิลต่างๆของ Mesa และทำให้ระยะเวลาของ buff สามารถอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น ส่วนค่า Efficiency ลุงแมวจะติดเอาไว้สัก 30%ครับ จะได้ช่วย save การใช้ค่า Energy ลงไปอีกสักหน่อย ส่วนค่า Range ถึงจะติดลบไปก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีความจำเป็นกับ Mesa ใน build นี้สักเท่าไหร่ mod Prime Flow เพื่อเพิ่มค่า Max Energy จะได้มีสำรองเอาไว้ใช้งานกับสกิลต่างๆ ได้อยู่เรื่อยๆ และสุดท้าย mod Umbral Vitality กับ Umbral Fiber เพื่อเสริมความอึดให้กับ Mesa ตัวจะได้ไม่บางมากเกินไป เวลาที่ต้องไปลุยกับศัตรูที่มีเลเวลสูงๆ ส่วน Arcane เนี่ยลุงแมวเลือกใส่เป็น Arcane Velocity เพื่อเพิ่มความเร็วในการยิงให้กับสกิล Peacemaker กับ Mo Augmented เพื่อเพิ่มค่า Strength ขึ้นไปอีก 60% ส่วน build ของปืนคู่ Regulators ลุงแมวก็จะมีการจัด mod เอาไว้ตามนี้ครับ build ชุดที่ 1 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูทุกๆเผ่า ยกเว้นเผ่าคอปัส โดยจะเน้นไปที่ธาตุ Corrosive กับ Heat เพื่อรีด raw damage ออกมาให้ได้สูงๆ และลดค่า armor ของศัตรูลงจากสถานะดังกล่าว ส่วน build ชุดที่ 2 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่าคอปัส โดยจะเน้นไปที่ Toxin damage เพื่อให้มันเจาะทะลุค่า shield และเข้าไปทำความเสียหายให้กับค่าพลังชีวิตของศัตรูโดยตรง แถมยังทำให้ติดสถานะ Corrosive จาก mod Archon Continuity ได้อีกด้วย ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Mesa ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย เริ่มมาถึงก็ให้เราทำการ buff ตัวเองด้วยสกิล Nourish เพื่อเพิ่มโบนัส damage ธาตุ viral ให้กับปืนคู่ Regulators และทำให้เก็บ Energy Orb แล้วได้ Energy เพิ่มมากขึ้น สกิล Shooting Gallery เพื่อเพิ่มโบนัส damage พื้นฐานขึ้นไปอีกสักเล็กน้อย แล้วก็สกิล Shatter Shield เพื่อลดความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลของศัตรู จากนั้นเวลาที่เจอหน้าศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้เรากดใช้งานสกิล Peacemaker เพื่องัดเอาปืน Regulators ออกมากราดยิงใส่ศัตรูได้ทันทีลุงแมวรับรองได้เลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะเล็งปืนไปทางไหนศัตรูตรงนั้นก็ตายเรียบครับ โดยเทคนิคในการใช้งานสกิล Peacemaker ของลุงแมวเนี่ยก็คือลุงแมวจะพยายามเปิดปิดการใช้งานของมันอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะทำให้ตัววงแหวนของสกิลมันกว้างอยู่ตลอดเวลา จะได้สามารถยิงโดนศัตรูได้ง่ายๆ แถมยังเป็นการช่วย save ค่า Energy ของเราอีกทางหนึ่งด้วยแหละครับ โดยภารกิจที่เหมาะจะนำเอา Mesa ใน build นี้ไปใช้งานด้วยมากที่สุดเนี่ยก็คือภารกิจที่เน้นไปที่การฆ่าศัตรูและปกป้องเป้าหมายเป็นหลัก อย่างเช่น Defense Mobile Defense หรือว่าภารกิจ Bounty ต่างๆ เป็นต้น และตัวของฉากเองก็ควรจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งประมาณนึง เพื่อที่เราจะสามารถใช้งานสกิล Peacemaker ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Mesa ใน build นี้เนี่ยมันไม่เหมาะจะเอาไปใช้งานกับศัตรูที่มีเลเวลสูงๆหรือว่าถึกมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการฆ่านาน จนทำให้ศัตรูมันมีโอกาสเข้าถึงตัวของเราได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเลือกภารกิจให้เหมาะสมก่อนที่จะเอา Mesa ใน build นี้ไปลงด้วยทุกครั้งนะครับ โอเคนะ ปิดคลิป